สวัสดีค่ะ ปุ้มศิริวรรณนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้วัสดุในชีวิตประจำวันกันต่อเลยนะคะ และในวันนี้นะคะก็ถึงคราวการใช้แก้ว Stainless steel ในการเก็บความร้อนความเย็นนั่นเอง ค่ะ จากสื่อออนไลน์นะคะ ได้มีการแพร่ข้อมูลว่าแพทย์นะคะ ได้พบผู้ป่วย สมองเสื่อมนะคะ ซึ่งจากการตรวจเนี่ยพบว่ามีการสะสมตะกั่วภายในร่างกายเป็นปริมาณสูง และจากการสอบถามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าพฤติกรรมเนี่ยมีการใช้แก้ว Stainless steel นะคะ ที่เก็บความร้อนความเย็นนะคะเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี เขาจึงมีข้อสงสัยว่ามันน่าจะเกิดมาจากการปะปนของสารตะกั่วในแก้วดังกล่าวหรือเปล่านะคะ ในวันนี้นะคะเรามาหาคำตอบจากกูรูพี่ตั้มกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตั้มคะวันนี้ปุ้มมีข้อสงสัยอีกแล้วค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับการใช้วัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ
จากข้อมูลที่ปุ้มได้เกริ่นขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ จากสื่อออนไลน์ตัวนี้ค่ะเขาได้แพร่ข้อมูลนี้ออกไปอย่างแพร่หลาย
ครับ
ในความคิดของพี่ตั้มพี่ตั้มมีข้อมูลเกี่ยวกับวัสดุอย่างไรบ้างคะในในในหัวข้อนี้ค่ะค่ะ
ก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
นะครับในทางวัสดุ นะครับสำหรับเหล็กกล้าสนิมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนี่ ตัวมันเองเนี่ยก็คือเหล็กผสมโครเมียมเนาะ
ค่ะ
ครับมีโครเมียมผสมเป็นเหล็กผสมโครเมียมประมาณสัก อย่างน้อยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือส่วนผสมหลัก และแก้วทำความเย็นแก้วเก็บความร้อนความเย็นที่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับทำจากสเลดเกรด สามศูนย์สี่นะครับซึ่งจะส่วนผสมของมันก็คือมีเหล็กนะครับเป็นเป็นโลหะพื้น นะครับจากนั้นก็มีการเติมโครเมียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีนิกเกิลอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตไหมฮะไม่มีตะกั่วอยู่เลย
อืมค่ะ
ครับงั้นถึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ที่จะมีตะกั่วปนมาจากแก้วสเตนเลสที่เราใช้งานอยู่
อืมค่ะเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่าเราเอาแก้ว Stainless steel ตรงนี้ค่ะ
ครับ
มาใส่พวก น้ำสารที่มีฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างเนี้ยค่ะอย่างเช่นน้ำชา น้ำมะนาวกาแฟอะไรพวกนี้ค่ะมันจะมีผลต่อวัสดุไหมคะ
มีผลไหมต้องบอกว่าสเลดจริงๆแล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ทนแก่ก่อนได้ดีอยู่แล้วครับ และยิ่งสเลดเกรดสามศูนย์สี่หรือ สิบแปดแปด ที่ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะฮะจะเป็นเกรดที่มีการยอมรับกันให้ใช้ใน ในเป็นภาชนะสำหรับบรรจุอาหารหรือภาชนะสำหรับ ภาชนะสำหรับบรรจุเครื่องดื่มอยู่แล้ว
อืม
นะครับตัวมันเองเนี่ยสเตนเลสเนี่ยทนแข็งก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันทนเนื่องจากตัวสเตนเลสเนี่ย นะครับมันสามารถสร้างฟิล์มตัวหนึ่งครับก็คือฟิล์มของโครเมียมออกไซด์ขึ้นมาที่ผิวได้นะครับฟิล์มตัวนี้จะเป็นเหมือน เอ่อชั้น ปกป้องไม่ให้ สิ่งแวดล้อมหรืออาหารที่เข้ามาสัมผัสเนี่ย นะครับทำปฏิกิริยากับเนื้อเหล็กที่อยู่ข้างใน ดังนั้นเราถึงสามารถใช้งานสแตนเลสได้อย่างปลอดภัยครับ
อืมเอ๊ะแต่บางครั้งอะค่ะปุ้มเคยใช้แก้วจากผลิตจาก stainless steel นะคะแต่ปรากฏว่าพอใช้เป็นระยะเวลานานนะคะไอ้ตูดแก้วอะค่ะมันมีดำๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดจากอะไรอะคะ
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น แต่คิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากการใช้งานนะครับ แล้วมีการ เอ่อทำความสะอาด แล้วก็จัดเก็บได้ไม่ถูกวิธี
อืม
นะครับ แล้วก็ มันถึงนำมาสู่ปัญหาสนิมที่ที่ก้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ ครับ เป็นไปได้ครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้มันเกิดจากการที่ว่าสเลดเองเนี่ย เมื่อกี้เราเล่าถึงฟิล์มโครเมียมออกไซด์บางๆนะครับ
ค่ะ
ฟิล์มตัวนี้หนาประมาณสัก เก้าถึงยี่สิบ นาโนเมตรเองนะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้งานไปมีการขูดขีด มันสามารถถูกทำลายลงได้ นะครับ พอถูกทำลายเสร็จนะครับ ถ้าแก้วมันถูกความชื้นนะครับ อย่างเช่นน้องปุ้มเอาไปใช้เสร็จแล้วตั้งไว้ไม่คว่ำ นะครับ มีความชื้นสะสมอยู่ก้นแก้ว นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ โลหะที่ถูกฟิล์มทำลายไปแล้วนะครับ นะฮะ ก็จะสัมผัสกับความชื้นโดยตรง ทีนี้แหละครับ มันถึงเกิดสนิมขึ้นมาในช่วงช่วงหลังนั่นเอง แต่ยืนยันนะครับ ไม่มีตะกั่วไหลออกมา
อืม
ไม่มีตะกั่วปนเปื้อนออกมา
แล้วเราจะใช้ต่อหรือว่าไปซื้อของใหม่มาใช้แทนเลยคะอย่างนี้
อ่า ไม่จำเป็นครับ ยิ่งในเศรษฐกิจแบบนี้ฮะ
อืมค่ะ
เรา เรา เราไม่ซื้อดีกว่าเนาะ
ค่ะก็คือเราก็ใช้ต่อได้ตามปกตินะคะ
ใช้ต่อได้ครับแต่แนะนำก็คือเราสามารถ
อืม
เอ่อ เปิดผิวใหม่ของแก้วสแตนเลสโดยการ
ค่ะ
เอ่อ ใช้สกอตไบรท์ก็ได้ครับ
ค่ะ
เอ่อ หรืออาจจะเป็นฝอยขัดหม้อเนาะ
อืม
เราสามารถขัดสนิมออกได้เลยครับ
อืม
หรือถ้าไม่ออกจริงๆ เราอาจใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดหน่อยขัดผิวให้ ให้เรียบนะครับ แล้วก็เอาสนิมออกให้หมด
อืม
แต่อย่าเพิ่งใช้นะครับ เพราะว่าสแตนเลสถึงแม้จะสร้างฟิล์มปกป้องหรือฟิล์มโครเมียมออกไซด์ขึ้นมาได้เนี่ย
ค่ะ
นะครับ แต่มันต้องใช้เวลานะครับ
อืม
ประมาณ ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนใช้ เราก็จะได้สร้าง เราก็จะเกิดฟิล์ม เอ่อ ตัวนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ครับ โดยไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย
อืมนั่นหมายความว่าคือเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันสร้าง passive film ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเราก็อ่านำกลับมาใช้ได้ใหม่แล้วระยะเวลาในการสร้าง
ใช่
passive film ของสแตนเลสที่ดีที่สุดนี่อยู่ที่ประมาณเวลาเท่าไหร่
โดยทั่วไปก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อก็คือเรา
ก็ทิ้งไว้วันเดียว
ค่ะก็คือเราขัดหนึ่งวันได้เลย
ครับ ก็ขัดนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ในสภาวะปกตินะฮะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะไม่ต้องคว่ำ
ค่ะ
อาจจะหงายได้ แต่เช็ดให้แห้งนะครับ
อื
มันก็จะเกิดฟิล์มพาสซีฟตัวนี้ขึ้นมาใหม่
ม เอ๊ะแล้วถ้าสมมติเราใช้แปรงแบบว่าทองเหลืองอะค่ะที่ขัดแล้วเราขัดแรงมากๆเลยอะค่ะขัดแบบ อ่าจนจนมันหลุดมาเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะมีผลอะไรกับต่อ วัสดุเราไหมคะ
ก็แน่นอนก็ ขัดรุนแรง ฟิล์มเราหนาเท่าไหร่ครับ
อืมระดับนาโนอะค่ะ
ระดับนาโนแน่นอนครับ ฟิล์มถูกทำลายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเราขัดรุนแรงขนาดนั้นแน่นอน ฟิล์มถูกทำลาย ถ้าไปใช้เลยก็มีโอกาส เหมือนกันที่มันจะเกิดสนิมขึ้นมา
อื ม
นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งแวดล้อมที่มันสัมผัสหรืออาหารที่เราที่เราใช้อยู่เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะเอ๊ะพี่ตั้มคะพอดีว่ามีข่าวเกี่ยวกับหม้อก๋วยเตี๋ยวเงี้ยค่ะมันก็มีการปนเปื้อนของสารตะกั่วออกมาเหมือนกันพี่ตั้มพอจะให้คำอธิบายเกี่ยวกับหม้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ไหมคะที่เป็นข่าวดังเมื่อช่วงหลายปีก่อนเนี้ยค่ะ
อ๋อสงสัยใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ
ว่าจริงๆหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ทำจากสแตนเลส
ค่ะ
แล้วทำไมก่อนหน้านั้นมีตะกั่วออกมา
ใช่ค่ะ
นะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่ากระบวนการผลิตระหว่างแก้วสแตนเลสที่น้องปุ้ม ถามมาวันนี้
ค่ะ
กับหม้อก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยใช้เมื่อหลายปีก่อนนั้นที่มีตะกั่ว
อืม
ต้องบอกว่ากระบวนการผลิตมันไม่เหมือนกันเลย
อืมค่ะ
นะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยใช้สมัยก่อนนู้นที่มีอันตรายอยู่เนี่ยมันเกิดจากการที่เอาสแตนเลส มา ไม่ใช้คำว่าเชื่อมนะครับเราจะเรียกคำว่าบัดกรี นะครับ นะฮะตัวหม้อตัวหม้อถึงจะเป็นสแตนเลสแต่ว่าไอ้ตัวโลหะที่มาบัดกรีเนี่ยมันเป็นตะกั่ว นะครับเพื่ออุดช่องว่างระหว่างช่องว่างระหว่างสแตนเลสที่มาประกอบขึ้นรูปกันอันนี้แหละครับพอเราไปใช้มันถึงมีตะกั่วออกมา แต่เนื้อสแตนเลสไม่มีนะครับที่จะมีตะกั่วอยู่ นะครับในขณะที่แก้วน้ำที่น้องปุ้มใช้เนี่ย เอ่อเวลาเขาขึ้นรูปนะครับเวลาเขาปั๊มขึ้นมานะครับแล้วก็มีการม้วนขึ้นรูปนะครับอาจจะเห็นแนวเชื่อมใช่ไหมครับเล็กๆเขาใช้การเชื่อมครับก็คือตัวสเลสเนี่ยื
ค่ะ อ ม
หลอมเข้าด้วยกันไม่มีสารมาบัดกรีไม่มีตะกั่วมาบัดกรีอย่างนั้น น้องปุ้มสามารถมั่นใจได้เลยครับว่ามันสามารถใช้ได้และมีความปลอดภัยสูง
อืม อ๋อเป็นไปได้ไหมคะว่าคนที่แชร์ข่าวอาจจะยำสองข่าวนี้มารวมกัน mix ผสมกันแล้วทำให้เกิดเป็นข้อมูลนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็แน่นอนครับก็ก็คิดว่ามาจากความไม่เข้าใจในเรื่องของวัสดุ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับถ้าเราไม่เข้าใจ นะครับเราเราอาจจะเกิดความกังวลขึ้นมาได้ นะครับ
ค่ะโอเคค่ะก็ขอบคุณพี่ตั้มมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วในวันนี้นะคะเราก็ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้วัสดุในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับแก้ว Stainless Steel เก็บความร้อนความเย็นกันเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าทุกท่านนะคะมีคำถามเกี่ยวกับวัสดุที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสามารถนะคะส่งคำถามนะคะไว้ที่วิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบข้อสงสัยนั้นให้กับทุกๆท่านและทุกคำถามเลยนะคะในวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ